วุ้นตาเสื่อมนี่มันก็เริ่มจากครั้งแรกเลยที่มันเริ่มมองมันมอง 1 2 3 4 5อะไรเนี่ยมันหายไปหายแป๊บแป๊บ ไอ้กงไอ้ตัวหยักใยตัวจุดดำเนี่ยมันคงไปบัง หมอก็บอกอ๋อไอ้นี่มันก็เป็นไปตามวัยนะครับ คือถ้า เป็นวัยมันเสื่อมไปมันวุ้นตามันเป็นแบบนี้ มันไม่มียารักษา10 กว่าปีแล้วผมว่า จนกระทั่งเมื่อ2 ปีฝ่าเนี่ย ถึงได้ เกิดปัญหา ไอ้จอตาเสื่อมเพิ่มขึ้นมา อาการที่ว่าดูทีวีแล้วปรากฏว่ามัน ภาพมันนูนๆผิดปกติ ก็รีบไปหาหมอหมอก็บอกว่าเนี่ย จอตาเสื่อม แล้วมีจอตาบวม มีการถ่าย เข้าไปในจอตา ออกมาชี้ให้เห็นว่าอ๋อมันบวมเป็นแบบนี้แบบนี้อะไร แล้วหมอว่าตอนนี้ก็คือโชคดีนะที่คุณเป็นตอนนี้เพราะมันมียา ที่จะฉีดเข้าไปในลูกตาได้แล้ว สมัยก่อนต้องใช้วิธียิงเลเซอร์ ยิงเข้าไปในจอตาเลยและจอตานั้นก็จะทำลายไปเป็นจุดๆตอนนี้นะว่าโชคดี ผมนึกในใจว่ามันโชคดีอะไรวะ จะมาฉีดยาในตาตาก็จะบอดเนี่ย <laughs> โชคดีเลย ก็โอเคก็ต้องยอมรับ หมอบอกว่าโอเคก็ต้องฉีดยาโอเคก็ฉีดตอนครั้งแรกเนี่ยกลัวกลัวมากจริงๆยาชายาฆ่าเชื้อยาชาต้องไม่รู้กี่ครั้ง นอนก็ใจตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่ บอกว่าบวมอีกก็ต้องฉีดอีกสรุปแล้วก็คือ2 เดือน2 เดือนต้องฉีด1 เข็มฉีดไปทั้งหมด3 เข็มนะ มาฟังบรรยายของด็อกเตอร์ที่บริษัทเนี่ย ผมก็รอจนกระทั่งด็อกเตอร์บรรยายเสร็จแล้วผมก็ซักด็อกเตอร์ ซักว่ามันเป็นยังไงอะไร ก็เลยซื้อไปทานเลยเขาเอาแล้วมาทางนี้กินยาวเลย ต้องกิน วุ้นตาเสื่อมนี่มัน กินแค่2-3 อาทิตย์นะ
จุดดำๆหายแล้วค่ะ
ไอ้จุดดำๆอะไรนี่ที่ลอยๆคือก็ไม่รู้ตอนแรกอะคือพอเจอบางทีเมื่อก่อนพอเจอไอ้ผนังขาวๆนี่ดูปุ๊บมันก็วิ่งไปวิ่งมา พอมาดูเอ้ยมันทำไมมันไม่มี ก็พยายามเพ่งหามันก็ไม่มีไม่เจอ
ไม่ได้ไปแจ้งความ
ก็อ๋อ
แจ้งความไหม
คือตอนแรกกะจะไปแจ้งความกันว่า ไอ้จุดนี้มันหาย <laughs> กันนี้กลัวเขาจะมาสอบถึงด็อกเตอร์เลย <laughs> ว่าทำยังไงมันหายไปได้ มันตามันสว่างขึ้นอะสว่าง แล้วก็ อย่างที่บอกว่ามองซับไตเติลในจอทีวีอะไรในจออะไรเนี่ย
อืม
มันก็จะมีความคมชัดขึ้น
ค่ะ
ค่อยเบาใจหน่อยว่า ทานนี้ไปมันคงไม่มีผลข้างเคียงเหมือนกับพวกเคมี